สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้าดูทนายตั้มเขาโพสต์ ว่าคดีชายชู้ที่เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการฟ้องร้องที่ศาลเยาวชนและครอบครัวแล้ว นะครับ คำว่าชายชู้หมายถึงผู้ชายที่ไปล่วงเกินนะฮะเช่นไปจับเนื้อตัวร่างกายไปมีเพศสัมพันธ์กับเมียจดทะเบียนของบุคคลอื่นนะครับใช้คำว่าล่วงเกินนะครับ ส่วนหญิงชู้หมายถึงหญิงที่แสดงตนโดยเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว กับสามีจดทะเบียนของบุคคลอื่นต่อหน้าบุคคลอื่นเพราะฉะนั้น นะ วิธีการ สืบพยานหรือวิธีการฟ้องร้องก็จะต่างกันชายชู้ต้องล่วงเกินมีจับต้องเนื้อตัวร่างกายในที่ลับก็ได้แต่ถ้าหญิงชู้ ถ้าไป มีเพศสัมพันธ์กันในที่ลับเช่นคอนโดเป็น ไม่มีใครรู้แอบหลบๆซ่อนๆแอบกินกันอันนี้ไม่มีความผิดต้องแสดงตนในเปิดเผย นะครับ ข้อ3หลักฐานก็อาจจะเป็นพยานบุคคลประจักษ์พยานคลิปเสียง นะครับคลิปวงจรปิด นะครับหรือว่าคลิปวิดีโอก็ได้นะครับที่ชัดเจนนะฮะถ้าไม่ชัดเจนก็แพ้คดี เพราะเป็นคดีสิทธิเกี่ยวกับสิทธิในสภาพครอบครัว ข้อต่อไปการฟ้องชู้ต้องมีหลักฐานก่อนนะครับถ้าไม่มีหลักฐานอย่าไปฟ้องนะครับแพ้คดีฮะเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็ฟ้องที่ศาลเยาวชนเท่านั้นนะครับค่าทดแทนคือค่าเสียหายเรียกเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะเรียกเท่าไหร่ก็ได้นะครับส่วนศาลจะให้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ ว่าโจทก์เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากน้อยไหมเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปไหม อยู่กันมานานหรือยังเป็นต้นนะครับ แล้วก็พฤติการในการเป็นชู้เกิดจากอะไรยังไงอายุความในการฟ้องชู้นะครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็อายุความ1 ปีนับแต่รู้ถ้าเกินก็ขาดอายุความ นะครับสิทธิ์ในการฟ้องชู้หมดไปนะต่อเมื่อให้อภัยหรือนะครับยินยอมให้ มีเมียน้อยหรือผัวน้อยถ้ามีการยินยอมหรือให้อภัยก็สิทธิ์ในการฟ้องก็หมดไป ส่วนการข่มขู่ก็ดำเนินคดีอาญาได้นะครับ ก็ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีชู้ก็สอบถามหรือ inbox มาถามทนายเดชาได้เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ